ค์ปู่ปาริจิตนาคราช
องค์ปู่ปาริจิตนาคราช
องค์ปู่ยศสุวรรณนาคราช
องค์ปู่ยศสุวรรณนาคราช
และพญานาคประจำวันเกิด
และพญานาคประจำวันเกิด
ทั้ง 8พระองค์
ทั้ง8พระองค์
ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
ที่ช่วยเหลือข้าพเจ้า
ที่ช่วยเหลือข้าพเจ้า
ณ ปัจจุบันชาติ
ณปัจจุบันชาติ
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
สาธุ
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 สาธุ ครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วนำพานเอามาวางได้เลยนะครับ ข้าพเจ้าขอบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประธาน เจ้าปู่นาคานาคีเจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุโธเจ้าย่าพญานาคินีศรีประทุมมา องค์พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ องค์วาสุกีนาคราชองค์พญาอนันตนาคราชองค์พุทธงนาคราชองค์มุจรินนาคราชองค์นาคาธิบดีผู้มีบารมีสูงสุดท้าววิรูปักโขนาคราชเหล่าพญานาคพญานาคาพญานาคีผู้มีฤทธิ์ในแดนพิภพบาดาลองค์เทพพญานาคองค์เทพนาคาองค์เทพนาคีพญางูเล็กพญางูใหญ่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์ปู่ยศสุวรรณนาคราชและพญานาคประจำวันเกิดทั้ง8พระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพพรหมเทวดาพระอินทร์พระพรหมมหาโพธิสัตว์กวนอิมพระพิฆเนศพ่อปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีชีวกโกมารพัฒน์พ่อปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ภูมิบาดาลพระวิษณุกรรมพระพิรุณพญายมราชแม่พระเพิงแม่พระพายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพญาครุฑพญานาคพระสยามเทวาธิราชเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิชัยมงคลเจ้าที่เจ้าทางปู่สงเฝ้าทรัพย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ณวังปู่ปาริจิตบ้านจำปาดงแห่งนี้ทุกพระองค์ทุกพระนามที่เอ่ยมาก็ดีที่ไม่ได้เอ่ยมาก็ดีโปรดรับรู้รับทราบในการทำพิธีบวงสรวงในวันนี้มาเสริมมาเติมมาอวยพรให้กับคุณชัยพลวิภาคุณสมพรลาโพพร้อมด้วยครอบครัวตลอดจน FC ทุกท่านทุกคนที่มีความศรัทธาทุกท่านทุกคนในวันนี้ให้มีความสุขทั้งด้านการเงินกิจการงานให้มีความเจริญด้วยเถิด
ถ้าตั้งอีสาน ทางอีสานเพิ่นจะฮ้องว่าสาธุ สาธุนะ ดึงขึ้นนะ หลุด เกี่ยวครบเหรอ เอา <laughs>
ขออัญเชิญเทวันทั้ง16ห้องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาชูช่วยอำนวย ผล ขออัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายในสากล
คนนี้จะมากูปีนะ
จงบันดาลดลมาชูช่วยอำนวย ใจ ขออัญเชิญองค์อมรินทร์ปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถาน วิมาน
ขนลุกไหมขนลุกไหม
ใหญ่ ขออัญเชิญเสด็จจากฟากฟ้า มาไวไว เพื่อ